ผมขอสารภาพนะว่าเมื่อคืนเนี้ยผมไม่ได้ตื่นมาดู แล้วก็มาหาข้อมูลดูตอนเช้าอีกทีหนึ่ง แต่ผมสัมผัสได้เลยว่างาน minecon เอ่อไม่ใช่ดิงาน Minecraft Live เมื่อคืนเนี้ยมันต้องสนุกมากๆแน่ๆ ถึงกับพี่ซีนะครับได้โพสต์เลยว่าอยากจะกลับมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เขาเคยบอกว่าเขาจะเลิกเล่นไปแล้ว เพราะทาง Mojang เขาจัดเต็มจริงๆในครั้งนี้ ยังไงเดี๋ยวผมขอเริ่มที่การโหวตก่อนละกันนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ โดยทาง Mojang ให้โหวตผ่าน Twitter ไปนะครับ โดยแบ่งเป็น สอง รอบนะฮะ ซึ่งรอบแรกนะครับ เจ้าวัวดอกไม้หรือหรือมูบรูมนะครับ ก็โดนตัดทิ้งออกไปเพราะได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ แล้วตัว ไอซีโอโรเจอร์กับ glow squid นะครับ ก็โดนจับมาโหวตต่อในรอบที่สองนะฮะ ผลปรากฏก็คือ glow squid เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นม็อบใหม่ที่ถูกโหวตเข้ามาในเวอร์ชั่นถัดไปนะฮะ แต่ไม่รู้เวอร์ชันไหนของ Minecraft นะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ แอบมีหลังไมค์มาด้วยว่า Dream นะครับ Speedrunner คนดังของเราเป็นคนบังคับให้ทุกคนโหวต glow squid นะฮะ และก็เรื่องที่ Minecraft ไปแจมกับ Super Smash นะครับ ก็ได้มีรูปของ Kirby มาถ้าเกิดว่ากินตัวสตีฟหรืออเล็กเข้าไปนะฮะ ก็จะกลายเป็นตัวเหลี่ยมๆน่ารักนะครับ เห็นว่าน่าจะได้เล่นกันในวันที่ สิบสาม ตุลานะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนของ Super Smash ก็รอดูกันได้นะครับ ทางฝั่งของเกม Minecraft Dungeon นะฮะ ก็มีข่าวมาว่าจะทำการ cross platform กันได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Wii เครื่องคอม PlayStation Xbox อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ดี แอล ซี ใหม่ปล่อยออกมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็รอดูกันนะครับ เอาละเข้าสู่เรื่องใหญ่จริงๆ และของงาน Minecraft ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือการอัปเดต หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งทาง Mojang ก็ได้ประกาศชื่อออกมาเป็น Minecraft Cave and Cliff นั่นเองนะครับผม ซึ่งสร้างความดีใจให้กับ community Minecraft อย่างมากนะครับ เพราะอยากได้กันมานานแล้ว โดยเฉพาะตรงส่วนของ Cave Update นะฮะ มาดูที่ถ้ำก่อนเลยนะครับ ก็ได้มีการปรับปรุงการ generate ของถ้ำใหม่นะครับ ก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับผม แล้วก็มีแร่ชนิดใหม่นั่นก็คือ copper หรือทองแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว copper เนี่ยไม่ได้เอามาทำอุปกรณ์แบบ pickaxe หรือดาบอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็เหมือนว่ามันจะสามารถเป็นสนิมได้ตามระยะเวลานะครับผมเป็นสนิมสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สายล่อฟ้านะครับผมซึ่งเอาไว้ล่อฟ้าผ่านะครับ ถ้าฟ้าผ่าเนี่ยมันจะผ่าลงที่สายล่อฟ้าจุดเดียวไม่ไปผ่าตรงอื่นนะครับ ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ ป้องกันไฟไหม้จากฟ้าผ่า ทีนี้มันก็จะมีถ้ำอีกแบบหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ โดยเขาตั้งชื่อว่า Lush Cave นะครับผม ซึ่งจะเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ต้นไม้สีเขียวดอกไม้อะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าจะอยู่ใต้ต้นอาเซเลีย อันนี้ก็ต้องรอดูข้อมูลต่อไปเนาะ ซึ่งในถ้ำนี้ก็จะมีม็อบใหม่ตัวหนึ่งชื่อว่าอ่านว่าอะไรนะ Axolotl ผมลองเอาชื่อนี้ไปค้นดูใน Google นะครับ เขาบอกว่าเป็นซาลาแมนเดอร์สายพันธุ์ที่อยู่ในเม็กซิโก ก็น่ารักดีนะฮะ เราสามารถไปตักขึ้นมาใส่ถังได้นะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีข้อมูลคร่าวๆมาว่าช่วยสู้มอนอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีการเพิ่มหินงอกหินย้อยนะครับ ทั้งงอกจากด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะหยดน้ำออกมาใช้ cauldron ไปเติมน้ำได้นะฮะ ซึ่งก็มีโอกาสหักและร่วงลงมาได้ด้วย และส่วนที่เป็นหินงอกที่งอกขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตกลงไปเหยียบก็จะ deal damage นะครับ อีกอันนึงก็คือเหมืองคริสตัลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าคริสตัลเนี่ยมันสามารถงอกออกมาจากตัวบล็อกได้โดยใช้ระยะเวลา แล้วตัวคริสตัลเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไป craft ร่วมกับ copper นะครับ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นกล้องส่องทางไกลหรือ telescope ได้นะครับ ซึ่งในถ้ำอีกรูปแบบหนึ่งที่ยังไม่ได้ระบุชื่อนะครับ มันจะมีม็อบตัวใหม่เข้ามาก็คือชื่อว่า Warden นะฮะ เป็นม็อบที่ตาบอดนะครับ แต่ใช้วิธีการตรวจจับเสียงแทนนะฮะ แล้วก็ตีแรงมากๆเลยอยู่ในถ้ำตรงนั้น ซึ่งในถ้ำนั้นนะครับ ก็จะมีบล็อกที่ชื่อว่า Sculk นะครับ สามารถนำมาทำอุปกรณ์ชื่อ Sculk Sensor ใช้ตรวจจับเสียงและจะปล่อยสัญญาณ redstone ออกมานะฮะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเอาไปทำเป็น Wireless Redstone ได้นะครับ พักเรื่องถ้ำมาฟังเรื่องภูเขาบ้างนะครับ ซึ่งเราโหวตเมื่อปีก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันก็เพิ่มมาแล้วนะฮะ โดยจะมีม็อบใหม่ตัวหนึ่งนั่นก็คือแพะนั่นเองนะครับ แพะภูเขาซึ่งกระโดดสูงมากและมีความสามารถในการชนม็อบตัวอื่นหรือ player นะครับ ให้ร่วงลงไปกระเด็นตกเขาตายได้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม bundle นะครับ หรือกระเป๋าขนาดเล็กนะฮะ ไว้ใส่ของนะครับใน Inventory เรานะครับ แต่ว่าน่าจะใส่ของได้ไม่เยอะเท่ากับ Shulker Box นะฮะ แล้วก็มีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นแปรงนะครับ แต่ลักษณะมันเหมือนเป็นแปรงที่เอาไว้สำหรับปัดหาของพวกวัตถุโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเอาไปใช้ร่วมกับการทำหม้อดินเผาได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องรอรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็นอกจากนี้นะครับในงานนะฮะเจฟก็มีออกมาขายหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องประสบการณ์การเขียนเกมของเขานะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องว่าจะทำขวดโหลคุกกี้นะครับผม แล้วก็มีการแตะๆเรื่อง Combat Update นิดหน่อยนะครับ บอกว่ายังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องขายของใน Bedrock Marketplace นะครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่ detail หลักแล้วนะครับผม คร่าวๆนะครับสำหรับงาน minecon Live ในครั้งนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นอัปเดตใหญ่พอสมควรนะครับ ในปีนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ หรือพี่อ่านอะไรผิด หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ด้านล่างด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe หน่อยนะฮะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ พี่จะได้ทำออกมาบ่อยๆเนาะเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เนาะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวทำคลิปมาใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ